20 3 ลูก 50 บาทไม่ใช่ตัวนะตัวเล็กตกมาแบบนี้ได้เลยนะสองลูกก็สองตัวนะ
ดูก่อน ดูก่อนเลยดอกตัว แค่นี้เข้าไปเลย
น้องเกมด้วย
ไปยังไงก็ได้แต่ให้ดอกบนกระดานสีขาวแล้ว
รอบนี้ตกรอบครับรอบใหม่เปิดตัวใหม่ครับปรับตัวเปลี่ยนได้
จากนั้นตรงนี้พายิงปืนไปจ้าเล่นได้ยิงได้นะคะ
ผม รับของรางวัลไปนะครับหมอนลาบูบูครับ
ยิงตุ๊กตาตัวเล็กตกค่ะตุ๊กตาตัวใหญ่ลูกละตัวจ้าไม่ต้อง
59 บาท เล่นต่อนั่งต่อครับรอบใหม่ครับเล่นบิงโกนั่งได้เลยครับรอบใหม่
เอาอยู่บ่พี่
เอาคนสวยได้แล้วก็ทิ้งเราอีกแล้ว
โชว์เจ้าแน่
รีบไปไหนอะ อีกสักรอบเร็วเลือกวันเลือกเบอร์ได้เลยครับยินดีต้อนรับครับรอบใหม่
บอกเดียวได้เลยเจ๊ไปซาบะนะพี่ เดี๋ยวหนูเต้นขอบเดี๋ยวดูให้ลูกน้องหนูเต้นขอบคุณแบบเอ้ยไม่พัชรีเบิ้งขอบคุณค่ะเอาขอบคุณค่ะ ดอกละตัวครับป๋า หนูเฮ็ดให้เอ้ยเบิ่งอีกเด้อ อันนี้ไม่ได้แล้วไป
เลือกบัตรเลือกเบอร์ได้เลยครับ อีกรอบหนึ่งครับเลือกบัตรเลือกเบอร์ครับรอบใหม่ เล่นโกเข้ามานั่งข้างในเลยครับ4ใบ50ครับ80 10ใบ
ที่สุดท้ายขออนุญาตโชว์ปลาห้ามปักดอกเดียวได้ตัวใหญ่ทันที
4ใบ50 80 10ใบเลยแล้ว
ยังไง บอรอดพี่
ปลาตกปลาลงได้เลยมันใกล้ใครดูไว้ปลาอย่างนี้ไม่เสียตังค์ครับ
ดึงลงได้หนึ่งเดียวใหญ่ตัวดูที่แบบคุณแม่ให้ตั้งแต่ไปดูใกล้ๆมาดู ให้เลือกไม่เป็นไรลูกค้าเราไม่บังคับกันแน่นอนเอาความสบายใจของลูกค้าเป็นที่หนึ่งนะเนี่ยเราโน้มแต่เข้าไปได้ลูกค้าจ๋าโดนแล้วก็บอกไม่ล้มพี่ก็ให้ขอให้ได้ยิงโดนเป็นก็เลือกเลย เอาที่เราสบายใจเข้าไปอยู่ข้างในก็ได้ เราจะได้มั่นใจว่าร้านนี้ไม่มีกลโกงใดๆคือจับได้ลูก เขาเรียกว่าอร่อย นะคะพอแตะลิ้นเท่านั้นค่ะแตะลิ้นเท่านั้นเองนะคะความนุ่มของเนื้อนะคะนกกระทา
ครับมาแล้วครับ ขอถ่ายภาพที่ระลึกนะครับ โอ้ยเป็นวันแห่งความสุขนะครับรณรงค์สุขที่สุดแล้ววันนี้ก็สุขที่สุดกับคุณใหม่พัชรี
นะคะเชิญเลยค่ะเร่เข้ามา
นี่ครับผม ที่นะครับท่านผู้ได้รางวัลพิเศษใช่ไหมครับ อ๋อคิวยาวใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวเราร่วมสนุกกับการแจกรางวัลต่อนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขอตัดมาที่การแจกรางวัลพิเศษนะคะ
พิเศษ
เพราะว่าต่อคิวแล้ว
รางวัลใหญ่ออกอีกแล้ว
มาค่ะแตกอีกแล้วค่ะแตกอีกแล้วรางวัลพิเศษ รางวัลพิเศษค่ะ
โชคดีแน่ๆครับวันนี้ นะครับจับเลยครับ
รับรางวัลเลยนะคะจับแล้วก็รับรางวัลจากคุณใหม่พัชรี
รางวัลพิเศษออกอีกแล้ว
ออกอีกแล้ว
ออกอีกแล้วออกอีกแล้วออกอีกแล้
ออกอีกแล้ว
ว
เปิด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  รางวัลที่ท่านได้คือ
นั่นก็คือ
สระว่ายน้ำวอล์กคลับ
ว้าวและรางวัลที่ได้รับคือรางวัลใหญ่วันนี้ครับรถจักรยาน
หมายเลขอะไร หมายเลขอะไร
หมายเลข10ครับผมหมายเลข 10 ครับ
หมายเลข10 ค่ะหมายเลข10 คันไหนคะ หมายเลข10หมายเลข10หมายเลข10สีเขียวใช่ไหมสีเขียวใช่ไหมคะ
หลายท่านบอกว่าอยากชี้สีดำกับสีแดงมาก <laughs> เปลี่ยนป้ายทันไหม มั่นใจหรือเปล่าว่าพิธีกรอ่านครบจักรยานไม่มียนต์
ชื่อกันอีกทีนะคะจักรยา
รถจักรยานนะครับดังนั้นท่านใดนะครับที่สนใจโชคกำลังมาแล้วครับได้ยินเสียงของเราเราอยู่กับคุณใหม่พัชรีครับเจ้าของนะครับวลีเด็ดขอบคุณค่
น
ขอบคุณค่ะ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 
ะ เชิญเลยนะครับร่วมแต่ว่า
คุณแม่บอกว่าไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวขอปั่นจักรยานกลับบ้านก่อน
ซื้อบัตรนะคะซื้อ